ครับก็ผมธนภัทรโกมลรจนาพรนะครับเป็นนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนรุ่งอรุณ คือในมุมมองผมนะผมว่าการที่เราเป็นครูอาสาเนี่ยมันให้เราสามารถเข้ากับเด็กได้แล้วว่าเราสามารถนำความรู้ที่เรามีมาแบ่งปันให้กับเด็กในชุมชนแล้วก็ผมว่าความสุขจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่แบบเรามีเงินเยอะหรือว่าเราไปแบบมีสิ่งของเยอะแล้วเราจะมีความสุขแต่ว่าความสุขเนี่ยมันอยู่ที่เราได้ช่วยเหลือคนมันทำให้เราได้แบบมีประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าเราได้รู้จักกับเด็กผมว่ามันคือความสุขในชีวิตเรา ที่โครงการเนี้ยตึกแดงบางซื่อของครูซอโซ่เนี่ยจะเปิดสอนนักเรียนวันอะไร
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ